ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านคิดว่าระหว่างคนที่เก่งอยู่แล้วกับคนที่ยังไม่เก่ง ใครจะได้ประโยชน์จาก AI มากกว่ากัน ผมคิดว่าเรื่องที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้มีข้อคิดที่น่าสนใจมาก และอาจจะทำให้หลายท่านจะต้องประหลาดใจ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านจะต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับ AI อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ที่สามารถตอบคำถามของท่านได้ในเกือบทุกเรื่อง หรือ Midjourney ที่สามารถสร้างภาพได้อย่างสวยงาม หรือแม้แต่ AI ที่สร้างเพลงและวิดีโอที่ทำได้ราวกับมืออาชีพ และผมก็เชื่อว่าหลายคนก็เริ่มใช้เครื่องมือเหล่านี้กันบ้างแล้ว ทั้งในการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่ในงานอดิเรก แต่ในช่วงเริ่มต้นของยุค AI มีความเชื่อจากผู้บุกเบิกเทคโนโลยี AI ว่า AI จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดช่องว่างระหว่างผู้คนทำให้คนที่ยังไม่เก่งสามารถสร้างผลงานได้ใกล้เคียงกับคนที่เก่งอยู่แล้ว คนที่เขียนโปรแกรมไม่เก่งก็จะสามารถสร้างโปรแกรมที่ซับซ้อนได้ คนที่เขียนบทความไม่เก่งก็จะสามารถสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพสูงได้ นี่ดูเหมือนจะเป็นข่าวที่ดีสำหรับทุกคน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษา หรือผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคมอื่นๆ ซุนดาพิชัย CEO ของ Alphabet บริษัทแม่ของ Google ได้เคยกล่าวว่า AI จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายมากที่สุดในช่วงชีวิตของเรา ในขณะที่แซม อัลต์แมนจาก OpenAI ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ChatGPT ก็ได้พูดว่าในอีก 10 ปีข้างหน้านี้ทุกคนบนโลกจะมีความสามารถมากกว่าคนที่เก่งที่สุดในยุคปัจจุบัน เพราะจะมี AI เป็นผู้ช่วย ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นอนาคตที่สดใสมากเลยใช่ไหมครับ อย่างที่เจนเซนหวง CEO ของ NVIDIA ก็ได้กล่าวไว้ว่า พนักงานทุกคนจะเป็นเหมือนกับ CEO ของ AI Agent นั่นหมายความว่าแม้แต่พนักงานระดับล่างก็จะมีลูกน้องเป็น AI คอยช่วยทำงานต่างๆ ราวกับว่าทุกคนจะมีผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะของตัวเอง แต่บทความจาก The Economist เมื่อไม่นานมานี้นะครับ กลับสรุปว่าความจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น AI อาจจะไม่ได้สร้างความเท่าเทียมอย่างที่พวกเราหวัง แต่กลับกำลังเพิ่มช่องว่างระหว่างคนที่เก่งอยู่แล้ว กับคนที่ยังไม่เก่งให้มันห่างกันมากขึ้นไปอีก เมื่อ AI เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน หลายคนมองว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่จะลดช่องว่างระหว่างคนที่เก่งอยู่แล้วกับคนที่ยังไม่เก่ง ลองนึกภาพดูนะครับว่าคุณยังไม่เคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมมาก่อน แต่ตอนนี้คุณสามารถบอก ChatGPT ว่าคุณต้องการแอปอะไร และมันก็สามารถเขียนโค้ดให้กับคุณได้ หรือคุณไม่เคยเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์มาก่อน แต่ AI สามารถอธิบายแนวคิดที่ซับซ้อนทางการเงินให้คุณเข้าใจได้ หรือคุณไม่เคยเรียนเรื่องการออกแบบกราฟิกมาก่อน แต่ตอนนี้คุณสามารถสร้างภาพสวยๆได้เพียงแค่ใช้ Midjourney และในช่วงแรกการศึกษาด้านผลกระทบของ AI ก็ได้ค้นพบสิ่งที่ดูเหมือนกับจะยืนยันในความเชื่อนี้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย MIT ในปี 2023 ก็ได้ศึกษาผลกระทบของ AI ต่อพนักงานฝ่ายสนับสนุนลูกค้า พวกเขาพบว่าเมื่อให้พนักงานใช้เครื่องมือ AI ในการตอบคำถามลูกค้า พนักงานที่เพิ่งเริ่มงานใหม่ และยังไม่มีประสบการณ์มากนัก กลับมีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นถึง 34% พวกเขาสามารถตอบคำถามได้เร็วขึ้นถูกต้องมากขึ้น และทำให้ลูกค้าพึงพอใจมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน พนักงานที่มีประสบการณ์สูง แทบจะไม่ได้ประโยชน์จาก AI เลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะ AI ได้ให้คำตอบที่คล้ายกับสิ่งที่พนักงานที่มีประสบการณ์รู้อยู่แล้ว จึงไม่ได้เพิ่มความรู้ใหม่ให้กับพวกเขา และอีกงานวิจัยหนึ่งโดย MIT อีกเช่นกัน ก็ได้ศึกษาผลกระทบของ ChatGPT ต่อคุณภาพของงานเขียน พวกเขาให้คนที่มีทักษะการเขียนแตกต่างกันใช้ ChatGPT ในการช่วยเขียนบทความต่างๆ เช่น ข่าวประชาสัมพันธ์ รายงาน และบทความวิชาการ ผลการวิจัยพบว่าคนที่มีทักษะการเขียนต่ำกว่า ได้รับประโยชน์มากที่สุด คุณภาพงานเขียนของพวกเขาดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ บางคนถึงกับได้ผลงานที่ดีขึ้น เพียงแค่ใช้คำตอบจาก ChatGPT โดยที่ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย แม้แต่ในวงการกฎหมาย ซึ่งเป็นสาขาที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางสูง นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย Southern California ก็ได้ทำการศึกษาและพบว่าเมื่อให้นักศึกษากฎหมายที่มีผลการเรียนแตกต่างกันใช้ AI ในการช่วยร่างสัญญาและเอกสารทางกฎหมาย นักศึกษาที่มีผลการเรียนอ่อนกว่ากลับได้รับประโยชน์มากกว่า พวกเขาสามารถยกระดับคุณภาพของงานของพวกเขาได้ให้ใกล้เคียงกับนักศึกษาที่เรียนเก่งกว่า จากงานวิจัยเหล่านี้จะดูเหมือนกับว่า AI จะช่วยให้คนที่เริ่มต้นจากจุดที่ต่ำกว่า สามารถไล่ตามคนที่เก่งอยู่แล้ว และทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงความรู้และทักษะในระดับมืออาชีพได้โดยง่าย และเหมือนกับว่าทุกคนจะมีผู้เชี่ยวชาญส่วนตัวที่คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา และนี่ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยใช่ไหมครับ ที่จะสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดด้านการศึกษาและโอกาสได้ด้วย AI และเทคโนโลยีนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวย ระหว่างคนในเมืองกับชนบท และระหว่างประเทศที่กำลังพัฒนากับประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่คำถามที่สำคัญก็คือความจริงเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นหรือไม่ เพราะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเมื่อ AI เริ่มแพร่หลายมากขึ้น และนักวิจัยเริ่มศึกษาผลกระทบในระยะยาว พวกเขากลับพบสิ่งที่น่าเป็นห่วง โดยเฉพาะในงานที่ซับซ้อนและต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูง และงานวิจัยล่าสุดของ MIT ก็ได้ศึกษาผลกระทบของ AI ต่อการค้นพบวัสดุใหม่ ซึ่งเป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน เขาแบ่งนักวิทยาศาสตร์ออกเป็นกลุ่มตามประสบการณ์ และความสามารถ และให้ทุกคนใช้ AI เพื่อช่วยในการค้นหาวัสดุใหม่ที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการ ผลการศึกษาพบว่านักวิทยาศาสตร์ระดับสูง หรือกลุ่มบนสุดมีผลิตภาพเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อใช้ AI พวกเขาสามารถค้นพบวัสดุใหม่ที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการได้มากกว่าเดิมถึง 80-90% แต่สิ่งที่น่าตกใจคือนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในกลุ่มล่างสุดที่มีประสบการณ์น้อยกว่ากลับไม่ได้ประโยชน์จาก AI เลย ผลิตภาพของพวกเขาแทบจะไม่เปลี่ยนแปลง และบางคนถึงกับแย่ลงด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น งานวิจัยอธิบายว่านักวิทยาศาสตร์ระดับสูงมีความรู้พื้นฐานที่แข็งแกร่ง พวกเขารู้ว่าต้องขอให้ AI ทำอะไร รู้ว่าคำตอบแบบไหนมีแนวโน้มที่จะถูกต้อง และรู้ว่าควรทดสอบผลลัพธ์อย่างไร พวกเขาใช้ AI เป็นเพียงแค่เครื่องมือเสริมความเชี่ยวชาญที่มีอยู่แล้ว ในทางกลับกันนักวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์น้อยกว่า มักจะเชื่อผลลัพธ์จาก AI โดยที่ไม่มีการตรวจสอบอย่างเพียงพอ พวกเขาไม่รู้ว่าคำถามแบบไหนที่จะทำให้ได้คำตอบที่ดี และไม่สามารถแยกแยะได้ว่าผลลัพธ์ใดน่าเชื่อถือ พวกเขาเสียเวลาไปกับการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ไม่มีประโยชน์ และบางครั้งก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด งานวิจัยอธิบายว่า AI ไม่ได้แทนที่ความเชี่ยวชาญ แต่มันขยายความเชี่ยวชาญที่มีอยู่แล้ว คนที่มีพื้นฐานความรู้ที่ดีจะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะพวกเขารู้ว่าควรจะทำอะไร และควรตีความผลลัพธ์อย่างไร และนี่ก็ไม่ใช่กรณีเดียว งานวิจัยอื่นๆ ก็พบแนวโน้มเดียวกัน นักวิจัยจาก UC Berkeley ก็ได้ทำการศึกษาในประเทศเคนยา โดยให้ผู้ประกอบการรายย่อยใช้ AI ช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจ พวกเขาแบ่งผู้ประกอบการออกเป็นกลุ่มตามผลประกอบการก่อนหน้า ผลการศึกษาพบว่าผู้ประกอบการที่มีผลงานที่ดีอยู่แล้ว สามารถทำกำไรได้เพิ่มมากกว่า 15% เมื่อใช้ AI ให้คำแนะนำ ในขณะที่ผู้ประกอบการที่มีผลงานต่ำกว่า กลับมีกำไรที่ลดลง ความแตกต่างอยู่ที่วิธีในการใช้ AI ผู้ประกอบการที่มีผลงานที่ดีใช้ AI เพื่อหาทางแก้ปัญหาเฉพาะทางอย่างเช่น วิธีการหาแหล่งพลังงานสำรองระหว่างไฟดับ หรือการปรับปรุงห่วงโซ่อุปทาน หรือการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต แต่ในทางกลับกัน ผู้ประกอบการที่มีผลงานต่ำกว่า มักจะเชื่อคำแนะนำทั่วไปจาก AI อย่างเช่นทำโฆษณาให้มากขึ้น หรือลดราคาสินค้า โดยที่ไม่ได้วิเคราะห์ว่าเหมาะสมกับธุรกิจของตนหรือไม่ เพราะพวกเขาไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่าคำแนะนำแบบไหนจะช่วยแก้ไขปัญหาของธุรกิจที่แท้จริง งานวิจัยอธิบายว่าผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์จะรู้จักธุรกิจของตัวเองดีอยู่แล้ว และใช้ AI เป็นเครื่องมือในการหาทางแก้ปัญหาเฉพาะทาง ส่วนผู้ที่มีประสบการณ์น้อยกว่า มักจะเชื่อคำแนะนำโดยทั่วไป โดยที่ไม่ได้ปรับให้เข้ากับบริบทของตนเอง ซึ่งบางครั้งก็อาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงแม้แต่ในวงการการเงิน ซึ่งเป็นอีกสาขาที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางสูง นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโกก็ได้ทำการทดลองให้คนที่มีประสบการณ์ในการลงทุนต่างกัน ใช้ AI วิเคราะห์บทสรุปของการประชุมผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน แล้วตัดสินใจจัดสรรเงินลงทุน 1,000 ดอลลาร์ในพอร์ตการลงทุนจำลองงานวิจัยอธิบายว่านักลงทุนที่มีประสบการณ์รู้ว่าควรให้ความสำคัญกับข้อมูลใดในรายงานผลประกอบการอย่างเช่น งบประมาณการวิจัยและพัฒนา การซื้อหุ้นคืน หรือกำไรก่อนการหักค่าเสื่อมราคา พวกเขาสามารถตั้งคำถามที่ตรงประเด็นกับ AI และสามารถประเมินผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำ ส่วนนักลงทุนที่มีประสบการณ์ที่น้อยกว่า ก็มักจะไม่รู้ว่าควรจะถามอะไร หรือควรจะให้ความสำคัญกับข้อมูลใด พวกเขาอาจจะถูกหลอกด้วยข้อมูลที่ดูดี แต่ไม่เกี่ยวข้องกับผลประกอบการที่แท้จริง จากงานวิจัยทั้งหมดที่กล่าวมา เราจะได้เห็นแนวโน้มที่ชัดเจนว่า AI กำลังขยายช่องว่างระหว่างคนที่เก่งอยู่แล้ว กับคนที่ยังไม่เก่ง แทนที่จะลดช่องว่างเหล่านี้ลง แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ไม่เพียงแต่คนที่เก่งอยู่แล้วจะเก่งยิ่งขึ้นไปด้วยอานุภาพของ AI แต่คนที่ยังไม่เก่งก็จะตกงานเลย เพราะถูกแทนที่ด้วย AI ตัวอย่างที่สำคัญก็คือ งานที่มีลักษณะของการทำซ้ำๆเหมือนเดิม และมีขั้นตอนที่ชัดเจน และไม่ต้องใช้การตัดสินใจที่ซับซ้อน มักจะมีความเสี่ยงสูงที่จะถูก AI แทนที่ทั้งหมด ลองดูตัวอย่างของงานบริการลูกค้า ในอดีตเราอาจจะเคยเห็นว่า AI ช่วยพนักงานใหม่ให้ทำงานได้ดีขึ้น แต่ในระยะยาวอาจจะทำให้ความต้องการพนักงานลดลงอย่างมาก บริษัท ServiceNow ซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ธุรกิจชั้นนำรายงานว่าในปัจจุบัน AI สามารถจัดการกับกรณีของการบริการลูกค้าได้มากกว่า 85% โดยที่ไม่ต้องใช้มนุษย์เลย และตัวเลขนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคต นั่นหมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะเห็นการลดจำนวนของพนักงานบริการลูกค้าลงอย่างมาก โดยเหลือเพียงคนจำนวนน้อยที่ทำหน้าที่จัดการกับกรณีที่ซับซ้อนมากที่สุดเท่านั้น เช่นเดียวกับพนักงานเก็บเงิน ในอดีตพนักงานเก็บเงินต้องคิดเงินทอน จัดการสินค้า และมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า แต่ระบบชำระเงินอัตโนมัติ ได้ทำให้งานเหล่านี้ง่ายลง ลดทักษะที่จำเป็น และทำให้ค่าแรงไม่เพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อ และในบางประเทศถึงกับลดลงด้วยซ้ำและปรากฏการณ์ของ AI ก็คือ ถึงแม้ว่าในช่วงแรก AI อาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพนักงาน แต่ในระยะยาว มันจะทำให้งานเหล่านี้นั้นกลายเป็นงานที่ง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ และทำให้ทักษะที่เคยมีค่ากลายเป็นสิ่งที่หาได้ง่าย จนบริษัทไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายค่าตอบแทนที่สูงอีกต่อไป แม้แต่ในวงการกฎหมายซึ่งเป็นวิชาชีพที่ได้รับค่าตอบแทนที่สูง และต้องใช้ความรู้เฉพาะทาง เราก็เริ่มเห็นผลกระทบแล้วบริษัทที่ปรึกษากฎหมาย A&O Shearman ซึ่งเป็นบริษัทกฎหมายชั้นนำของโลก ตอนนี้ใช้ AI จัดการกับงานประจำที่เคยทำโดยทนายความฝึกหัด หรือผู้ช่วยทนายความ A&O Shearman เล่าว่าซอฟต์แวร์ของบริษัทสามารถวิเคราะห์สัญญา เปรียบเทียบข้อตกลงในอดีต และเสนอการแก้ไขได้โดยใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาที ซึ่งเป็นงานที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือหลายวันเมื่อทำโดยมนุษย์ แต่ในทางกลับกันในโลกที่ AI ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ คนที่เก่งที่สุดก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีก และจะสามารถสร้างผลงานได้มากกว่าเดิมอีกหลายเท่า ลองนึกถึงนักเขียนชั้นนำที่สามารถใช้ AI ช่วยร่างเนื้อหาแก้ไขไวยากรณ์และตรวจสอบข้อเท็จจริงทำให้เขาสามารถเขียนหนังสือได้ 5 เล่มต่อปี แทนที่จะเป็น 1 เล่ม หรือโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดที่ใช้ AI ในการช่วยเขียนโค้ดทำให้เขาสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้ 10 แอปพลิเคชันต่อปี แทนที่จะเป็น 2 แอปพลิเคชัน เป็นที่ชัดเจนว่า AI ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันอย่างที่หลายคนเคยคาดหวังเอาไว้ แต่กลับยิ่งทำให้คนที่ได้เปรียบอยู่แล้ว กลับได้เปรียบมากขึ้น แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราควรกลัวหรือปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง เพราะหากทำเช่นนั้น ก็จะยิ่งทำให้เราเสียเปรียบมากขึ้น เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเทคโนโลยี และเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสำหรับประเทศไทยการเตรียมพร้อมรับมือกับ AI มีความท้าทายเฉพาะตัว เรามีแรงงานจำนวนมากในภาคของการผลิตและบริการที่มีทักษะระดับกลางถึงต่ำ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงว่าจะได้รับผลกระทบจาก AI และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่มีมากอยู่แล้วในสังคมไทย คนที่มีการศึกษาดี มีรายได้สูง และอยู่ในเมืองใหญ่ ก็จะมีโอกาสในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จาก AI ได้มากกว่า ในขณะที่คนที่มีการศึกษาน้อย มีรายได้ต่ำ และอยู่ในชนบท ก็อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความท้าทายสำหรับรัฐบาลไทยและภาคเอกชน ก็คือการสร้างระบบการศึกษาและการฝึกอบรม ที่ช่วยทำให้ทุกคนมีโอกาสในการพัฒนาทักษะที่จำเป็น และไม่ใช่คนที่มีโอกาสอยู่แล้ว ท่านมีมุมมองอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ คิดว่าจริงหรือไม่ครับที่ AI จะทำให้คนที่เก่งอยู่แล้วเก่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่คนที่ยังไม่เก่งนั้นก็จะตกงานเลย เพราะถูกแทนที่ด้วย AI ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ